ถ้าคุณทำ5สิ่งเนี้ย5เรื่องเนี้ย คุณจะ จนลงเรื่อยๆ这个习惯呢，大家和朋友吃饭总想着买单，到底是有还是没有？大家好，สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่า好久不见ไม่เจอกันนานครับโอเคเอาละนะครับต่อไปนี้จะพยายามมาให้บ่อยขึ้นครับแล้วก็จะได้มาพูดคุยกับพวกเราด้วยฝึกภาษาจีนกลางแล้วก็อย่างที่ทราบนะครับช่องเราเน้นไปที่เรื่องของ 听力对听力ทักษะการฟังพวกเราครับ对就说这个哈听力อยากเรียนภาษาจีนกลาง เข้าเรียนสดได้ดูคลิปเนื้อหาย้อนหลังมีสรุปเนื้อหาให้ส่งการบ้านแบบตัวต่อตัวถามคำศัพท์เนื้อหาเพิ่มเติมที่อยากรู้ โปรแรง ทั้งปีโปร1ปีแค่ 1,990 แค่ 1,990 แค่ 1,990 เรียนทั้งปีพวกเราครับ EP นี้ผมชวนพวกเราดูเรื่องของ ประโยคครับหรือคำพูดที่ มี ผมไปอ่านเจอมานะครับจากในหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเขาพูดถึง สิ่งที่ถ้าคุณทำ5สิ่งเนี้ย5เรื่องเนี้ย คุณจะ จนลงเรื่อยๆ和朋友吃饭总想着买单กินข้าวกับเพื่อนคิดถึงแต่เรื่องที่จะ ใครเป็นคนจ่ายใครเป็นคนเลี้ยง ซึ่งเราคิดแต่ว่าเราจะเป็นคนเลี้ยงนะ为什么要觉得不好意思呢？我也想问你，不好意思จะหมายถึงแบบเกรงใจอะทำไมมันต้องเกรงใจกันตลอดเวลาขนาดนั้นด้วยครับ那么所以呢，要是咱们有想到一个这样的想法，我也想问大家，比如说吃饭的时候总是想着买单，这个买单也是好事呀，但也是要看情况。เรารู้สึกว่าเราจำเป็นต้องทำแบบนี้ไหมครับหรือภาษาจีนอาจจะถามว่า有必要这样吗？是吧？对，有必要吗？对，或者说有没有这个必要？มันมีความจำเป็นตรงนี้ไหม นะครับ อันนี้ในมุมผมนะครับโอเคผมมองว่าจริงๆแล้วการที่ กับเพื่อนเนี่ยเราไม่ต้องเลี้ยงตลอดครับใครจะไปเลี้ยงเพื่อนตลอดเวลาขนาดนั้นบางคนบอกเดี๋ยวเพื่อนไม่คบอะไรเงี้ยจริงๆมันก็ ผมมองว่าการถ้าสมมติเป็นเพื่อนกันนะครับแบบเฮ้ย โอเคละเราอาจจะไม่ได้คือภาษาจีนจะมีคำหนึ่งคือคำว่า AA 制ใช่ป่ะ AA ผมไม่ AA ตัวภาษาอังกฤษนะ AA ครับ นะครับก็อาจจะไม่ได้ว่าแชร์กันทุกครั้งเสมอไปแต่ว่าผมว่ามันมองว่ามันคือการผลัดกันปะ ผลัดกันก็ได้นะครับผลัดกันวันนี้ฉันเลี้ยงวันหน้าเธอเลี้ยงอะไรเงี้ยนะครับผมว่าแบบนี้คบกันได้ยาวกว่าทุกคนเห็นด้วยไหม เพราะฉะนั้นเขาบอกมันอาจจะทำให้เราจนลงเรื่อยๆก็ได้เพราะไม่มีเพื่อนคบไม่มี connection อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเขาอาจจะมองแบบนี้ก็ได้ครับ แต่ต่อมาคือ进店不买东西就觉得不好意思进店เข้าไปในร้านร้านอะไรก็ตามแต่ร้านค้านะครับ不买东西ไม่ซื้อของ就觉得不好意思ก็จะรู้สึกเกรงใจอะ เขินๆเกรงใจนะครับ เพราะเราเป็นปะ ผมเป็นนะ น่า是以前เมื่อก่อนผมเป็นครับแต่รู้สึกว่าหลังๆคิดไปคิดมาผมมองแบบนี้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง คือบางทีเราก็อยากจะดูไงแต่บางทีวันนั้นเราอาจจะยังไม่ได้เจอสิ่งที่เราชอบนะครับ对可能是我们想看对我想看但可能是那天我还没有看到我喜欢的是吧โอเคยังไม่เห็นที่เราชอบ ใช่ไหมครับโอเคเพราะฉะนั้นเฮ้ยแล้วคือหมายความว่าทุกครั้งที่เข้าร้านต้องซื้ออย่างเงี้ยเหรอนะครับผมมองว่ามันเป็นสิทธิ์ของเรานะครับ对就说我有这个权利是吧买还是不买จะซื้อหรือว่าจะไม่ซื้อ ใช่ไหมโอเคเนาะนะครับโอเคผมมองว่า มันก็อาจจะแบบ เป็นเรื่องของคนคนหนึ่งเป็นความเกรงใจครับ ไล่ลืมคำนี้不好意思这个哈不好意思เกรงใจ别人只要提要求就答应别人只要提要求都会答应คือเวลามีใคร request อะไรบางอย่างมาหรือว่าเรียกร้องอะไรบางอย่างมาให้เราทำอะไรบางอย่าง เราตอบรับหมดเลยครับมันจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้นะ都会答应是吧โอเค答应คือการตอบรับ โอเคว่าโอเคได้อะไรเงี้ย答应是吧我答应你ฉันเอ้ยฉันแบบ ตอบรับกับคุณเนี่ยว่าแบบเฮ้ยฉันทำให้ได้อะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือ要求这个哈要求บางคนแพ้要求นะครับ要求คือการเรียกร้องหรือ request อะไรบางอย่าง ได้หมดครับ对没问题啊โอเคซึ่งเพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้ครับประโยคนี้ เพราะฉะนั้นก็ เราจะเหนื่อยเองนะครับ对这样哈自己可能会就说让自己太累了是吧太累了เหนื่อยเกินครับแบบนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ5ความเห็น5หัวข้อที่จะทำให้เรา越来越穷对就是这个习惯啊大家习惯คือนิสัยแบบนี้ครับโอเคเนาะอ่ะแล้วอย่าลืมนะครับใครชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกด subscribe นะครับช่อง Click7CLUB ของพวกเราเอาไว้ด้วยนะครับส่วน EP หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวมาเจอกันต่อใน EP หน้า EP นี้我要先走了是我先走了哈大家ไปก่อนละ拜拜再见อยากเรียนภาษาจีนกลาง เข้าเรียนสดได้ดูคลิปเนื้อหาย้อนหลังมีสรุปเนื้อหาให้ส่งการบ้านแบบตัวต่อตัวถามคำศัพท์เนื้อหาเพิ่มเติมที่อยากรู้ โปรแรง ทั้งปีโปร1ปีแค่ 1,990 แค่ 1,990 แค่ 1,990 เรียนทั้งปี